สวัสดีครับ สถานการณ์โควิด -19 ยังคงระบาดอย่างต่อเนื่อง เราต้องตั้งสติ การ์ดอย่าตกนะครับ
เอาละครับคู่เอกในวันนี้ระหว่างมุมน้ำเงินพยัคฆ์น้อยสิทธิ์อนามัย และมุมดำ โควิดสิทธิ์นายที
เฮ้ยขอแมสหน่อยครับขอแมสหน่อย
ต้องขอแมสด่วนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
เฟสที่หนึ่งเริ่มขึ้น ทั้งคู่แตะนวมกันโอ้โหโควิดเล่นสกปรกอย่างนี้ต้องเจลล้างมือด่วนด่วนล้างให้สะอาดเลย ดูลีลาการ footwork ของพยัคฆ์น้อยสิครับโอ้โหพลิ้วจริงๆรักษาระยะห่างไว้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเลย เตะขวามาทีหนึ่งโอ้ต่อยขวาอีกหมัดหนึ่งเอียว หลบได้สวยโควิดเวียนหัวหมดเฟสที่หนึ่ง
เฟสหนึ่งเราทำได้ดีแล้วตั้งสติ การ์ดอย่าตก สู้ๆ
มาเริ่มเฟสที่ 1.2 อ้าวตอนนี้ทั้งคู่กำลังดูเชิงกัน พยัคฆ์น้อยได้ยังวะ
อย่าต่อยอย่าคุกวงในอย่าแลกหมัดรักษาระยะห่างไว้เฮ้ยระวังการ์ดอย่าตก
เอาการ์ดอย่าตกนะ การ์ดอย่าตก การ์ดอย่าตก การ์ดอย่าตก
อดทนอีกหน่อยนะ จำที่ผมเคยบอกทุกครั้งได้ไหม
ตั้งสติให้มั่น ใช้ชีวิตอย่างมีอนามัย เราชนะแน่
อีกที
ตั้งสติให้มั่น ใช้ชีวิตอย่างมีอนามัยเราชนะแน่
อีกที
ตั้งสติให้มั่นใช้ชีวิตอย่างมีอนามัยเราชนะแน่